สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะสำหรับสายเติมนะที่ไม่รู้ว่านะจะเติมแพ็คไหนแล้วดีนะครับแล้วคุ้มนะครับและแพ็คไหนไม่ดีไม่ควรเติมนะวันนี้ผมจะมาไล่นะครับสำหรับแพ็คนะครับที่นะครับไม่ควรเติมหรือควรเติมนะผมจะไล่เป็นในส่วนของผ่านก่อนนะในแพ็คนี้นะผมว่ามีในส่วนที่คุ้มเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนนี้ครับของโบนัสด่วนนะครับก็ผมก็ว่าถ้าหาก ผ่านได้ก็ผ่านนะครับแต่สำหรับใครที่กำลังขาดในส่วนของ เอ่อตัวอัพนะครับ อัพระดับนะครับเก้าดาวนี่ก็ใช้ตัวเยอะมากๆนะครับในการทำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ได้ในนี้มานะครับแล้วก็อย่างอื่นๆมากมายมากมายเช่นตาเนี่ยครับมาเนี่ยก็จะเพื่อนๆก็จะได้มี status มากกว่าคนอื่นเขานะครับแล้วก็อัพระดับ ตัวละครได้ ดีทีเดียวนะครับแล้วก็มีในส่วนของ สุ่มนะครับในในในรายการในส่วนของเซตสีแดงนะเซตชุดนะฮะชุดนะครับผมอ่านะครับตรงนี้นะผมมองว่าเหมาะสำหรับอ่าเหมือนกับคนเล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่นะถ้ามันมีแพ็คโบนัสด่วนนะก็ช่วยให้เพื่อนๆมีค่าพลังลบแล้วก็ได้เปรียบคนอื่นในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าอย่างเช่นผมเนี่ยนะเป็นผู้เล่นเก่าแล้วนะครับพวกของแดงพวกอะไรพวกนี้นะครับของของชุดเซตแดงเนี่ยครับมันก็สามารถหาได้ไม่ยากนะครับส่วนตาเนี่ยเป็นตาเพียงแค่สีส้มเท่านั้นเองครับถ้าสีแดงก็น่าน่าน่าสนนะในแพ็คนี้นะครับแต่ผมก็ข้ามไปนะแต่สำหรับเพื่อนที่เริ่มเล่นใหม่แล้วต้องการอัพพลังให้มากขึ้นกว่าคนอื่นเขานะครับแข่งขันชิงที่หนึ่งนะครับก็ แพ็คนี้ก็เป็นหนึ่งที่ที่สามารถที่จะเติมได้นะครับ แพ็คหนึ่งที่ผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะก็คือแพ็คนี้นะถ้าเพื่อนๆยังขาดนะในส่วนของเพชรนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพ skill ตัวละครนะอันนี้มันราคาไม่แพงนะแค่สิบทับทิมนั่นเองครับหรือประมาณสัก อ่าประมาณ ประมาณสักสามร้อยบาทได้นะครับสามร้อยกว่าบาทได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็คนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะนะครับได้เพชรต้อง สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสองพัน เพชรนะครับแล้วก็มีคัมภีร์ม่วงไว้ อัพนะเอ้ยไว้สุ่มตัวละครนะครับแล้วก็นี่ก็เหมือนกันคัมภีร์แดงอีกสิบอันนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับแต่ก็ผมอ่ะก็คือผมมีเพชรเยอะแล้วนะก็คือประมาณ หกหมื่น กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบข้ามได้ก็ข้ามนะว่าผมจะต้องไปสะสมนะเหมือนกับอยากได้ในส่วนของสนามรบอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดในถัดไปนะครับอ่ะรถไฟมูเกนเนี่ยผมมองว่ามัน ได้เยอะก็จริงนะแต่ว่ามันสามารถหาได้ในส่วนของรถไฟนะครับผมก็จะข้ามไปนะแพ็คนี้ก็แค่สิบนะแต่ว่าผมมองว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ต้องเติมเสียเงินเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะอัพนะครับสำหรับเหมือนกับอัพสัตว์เลี้ยงให้เร็วที่สุดนะ จากนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ที่น่าสนใจทีเดียวนะ แต่ว่าพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมมองว่ามันมีให้ลงด่านรถไฟทุกๆวันอยู่แล้วนะ มันก็สามารถอัพนะ อัพเลเวลได้ทุกวันอยู่แล้วนะ ผมก็จะข้ามไปนะ ส่วนปราสาท Infinite นะ ผมมองว่ามันก็ยังไม่ดีพอสำหรับ ยี่สิบห้า เพชรนะ ยี่สิบห้า เพชรเนี่ยผมมองว่าก็เยอะนะ ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย เลยนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามัน มัน มันเกือบแบบเกือบพันน่ะ ผมว่ามันก็ไม่ ไม่ควรที่จะแบบได้ ได้น้อยขนาดนี้นะ น้อยยังไงครับ ก็คือในคัมภีร์ม่วงเนี่ยนะ มันสามารถหากิจกรรมก็สามารถได้แล้วนะ ส่วนเพชรเนี่ยน้อย น้อยมากนะ เอาไป เอาไป เอาไปซื้อแพ็คอื่นน่าจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ได้เนี้ย อันนี้มันก็สามารถหาได้ไม่ยากนะครับ ส่วนคัมภีร์แดงก็อย่างที่รู้กันนะ กิจกรรมมันก็มีแจกเรื่อยๆนะ ผมว่าแพ็คนี้นะ สิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ สุดท้ายนะ สนามรบนะ ผมบอกได้เลยว่าอันนี้คุ้มค่ามากๆนะ คุ้มค่าจริงๆนะ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยสัก สักครั้งนะ สำหรับสนามรบนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มมากขนาดนี้นะ มันจะมาคุ้มตอนช่วงของ เอ่อ ตัว รู้สึกจะเป็นตัวอาคาสะไฟนะครับ อาคาสะไฟเนี่ยก็จะได้ของพวกนี้นะ คุ้มๆเลยนะครับ เริ่มต้นมาจากอาคาสะไฟนะ แต่อันอื่นก็ได้ได้ตัวละครตัวใหม่แค่ตัวเดียวนะ อย่างเช่นตัวละครใหม่ในครั้งนี้นี่คือมูจิโร่นะครับ มูจิโร่ตัวนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะ สำหรับความสามารถของมูจิโร่นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ตีแรงมากๆ แล้วก็ถึกนะครับ เป็นสายแนวหน้าที่ผมคิดว่าไม่ใช่แนวหน้าอย่างแน่นอนนะ เพราะมันแรงมากๆนะครับ ในราคาของมันนะครับ ผมซื้อไปแล้วนะ ก็คือในราคา สามสิบ ทับทิมเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นเนี่ย ดูสิครับเพื่อนๆ ก็คือเนี่ย ยี่สิบห้า นะครับ พวกเนี้ย ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ย ดูสิครับ ผมว่านะครับ ในเนี้ยคุ้มกว่าเยอะนะครับ แถมได้เพชรอีกต่างหากนะครับ ส่วนอันนี้ก็สามารถที่จะไปสุ่มนะครับ ตัวละคร เอส เอส อาร์ ขั้นสูง อย่างเช่น เทนเนียนเสียงนะครับ มูจิโร่นะครับ แล้วก็โทโมยะ แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในระดับสูงนะครับ แล้วก็จะมีพวกหินหยาบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเพิ่มค่าพลังมากๆนะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆนะเนี่ยครับ มีเนี่ยครับ สองอันนี้ก็คือสองรูนนะ ก็คือทำได้สอง สองหิน สอง สองอันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เลือกสายได้นะครับ แล้วก็เลือกของที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการทำนะ อย่างเช่นแบบ อ่า ในส่วนของซาเนมินะครับ ก็เป็นโจมตีนะ ผมคิดโจมตีนะ น่าจะดีที่สุดนะ แต่ผมเลือกอันนี้ไปเพราะดันมี ดันมี เขาเรียกอะไร ดันมีหนึ่งอันนะ ผมก็เลยจะทำหนึ่งอันเพื่อที่จะเพิ่มความเสียหายให้มันครบๆไปนะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยสำหรับซาเนมิเนี่ย ผมจะต้องเลือกรูนอันนี้ครับ พลังโจมตีอันนี้นะครับ นี่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับในส่วนของการเปิดสุ่มกาชาตัวใหม่นะครับ สุ่มตู้ใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือจะ สี่สิบ อันนี้ผมซื้อนะครับ สี่สิบ ทับทิมนะครับเพื่อนๆ เนี่ยต่อตกหนึ่งทับทิมต่อหนึ่งอันนะ อันนี้คือ สามสิบ ทับทิมเองครับ ได้อันนี้ต้อง สี่สิบ อันนะ ทั้งนะ ยังได้มูจิโร่มาสองตัวนะครับ แล้วก็ได้ตั๋วแดงนะครับ อันนี้ในราคานี่คือประมาณสัก ห้าพัน บาท ห้าพัน ห้าพัน เหรียญได้เลยนะ ห้าพัน เพชรนะ ห้าพัน เพชรผมไม่ผิด แล้วก็มีนี่ครับ ในส่วนของเลื่อนขั้นฮีโร่ สาม สามพัน ก็โอเคนะครับ แล้วก็เขาจะเพิ่มระดับไป สิบ ระดับนะ อย่างเช่นตอนแรกผมเลเวลสิบ ใช่ไหม มันก็เด้งมา ยี่สิบ นะครับ นี่ครับ มันก็ได้ของมาเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ทำให้เร่งในการที่เราจะได้รับในส่วน สามสิบ อันนี้มากเร็วขึ้น มาเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมก็คือมันสุ่มนะ ถ้าเป็นอะไรเอ่ยเนี่ยสังเกตได้ง่าย ถ้าเป็นอะไรเอ่ยนี่สุ่มนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ ทุกอย่างมัน มันเหมือนกับคุ้มที่สุดนะ ผมว่าคุ้ม คุ้มที่สุดแล้วนะ ใน ในการเติมเงินในส่วนนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ ในส่วนของแพ็คผ่านนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของนี่ดีกว่าบัตรรายเดือนนะ บัตร พวกบัตรรายเดือนผมจะไล่มาในส่วนของรายสัปดาห์สายดานี่ครับ อ่า อันนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเพื่อนๆยังขาดอยู่นะ แล้วมันมีกิจกรรมในส่วนของ ของการเปิดตั๋วแดงแล้วเพื่อนๆไม่พอนะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยทำกิจกรรมสะสมการใช้จ่ายในส่วนของคัมภีร์แดงได้นะ แต่ผมก็มองว่ายังไม่คุ้มนะ ไม่ควรที่จะใช้ตอนนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะที่คัมภีร์แดงนะเพื่อนๆได้อันดับหนึ่งของการ หันกับปั่นตัวละครใหม่ๆนะ ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะ มันได้ร้อยหนึ่งต่อครั้งนะ อันนั้นคือ ได้ ได้มาร้อยหนึ่งนะ แต่เนี่ยต้องเสียสิบเพชร ผมว่าเอาสิบเพชรเนี้ยไปสะสมอะไร เหมือนกับไปซื้อไปขับสมไปเรื่อยไปซื้อแพ็กสงครามไอสนามรบน่าจะดีที่สุดนะครับ กองทุนปราสาทผมก็ไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่ามันได้ของที่มันอาจจะดีนะ แต่ว่าผมว่ามันก็ผ่านไปได้เลยนะ กองทุนปราสาทก็เช่นเดียวกันครับ ก็ผ่านไปได้ อันนี้ก็ต้อง ต้องแพงนะ ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ทับทิมเลยนะ แพงมากๆเลยนะ ผมว่าของที่ได้มามันไม่คุ้ม ค่าที่เราเสียเงินในส่วนนี้ไปนะครับ อ่า ต่อมาก็กองทุนปราสาทอีกเช่นเคยนะ ก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะ อันนี้ผมขอผ่านเลยนะ พวกกองทุนปราสาทต่างๆเนี่ย ไม่ควรที่จะเติมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบ อยาก อยากเติมนะ มันก็ช่วยเพื่อนๆเก่งกว่าคนอื่นเขามา มา มาขึ้นอีกนิดนึงนะ ถ้าหากเพื่อนๆแบบใจร้อนนะ อยากที่จะแบบมีตัวละคร มีอัพตัวละคร อัพ ตัวนู่นตัวนี้สุ่มของสุ่มอะไรนะ กองทุนปราสาทก็ ก็ไม่คุ้มนะ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะเติมก็เติมได้เลยนะ ก็คือ ถ้ามีงบนะ ถ้ามีงบแบบ โอ้ แบบสุลต่านนะ ก็เติมให้หมดไปได้เลยนะ อ่ะ อันนี้ผมก็แนะนำหน่อยครับ แต่ว่าผมไม่เติมเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมอะ มีพวกนี้เหล่านี้หมดแล้วนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ เลือกตัวนะครับ ผมก็มีเต็มไปหมดแล้วนะ แล้วก็ปีศาจผมก็มีเต็มไปหมดเหมือนกันนะ ผมก็เลยข้ามไปนะครับ แต่ว่าซื้อไว้ก็ดีนะครับ มันได้เพชร เยอะมากๆนะครับ ก็ก็เพื่อนลองเอาไปชั่งใจดูครับว่าสำหรับ ห้าสิบ เพชรนะ และห้าสิบทับทิมเนี่ยนะครับ มันดีไหมนะ แต่ว่าส่วนผมผมขอข้ามดีกว่า มันก็ดีนะ ผมก็แนะนำให้เติมนะ ถ้าเพื่อนๆยังยังอยู่ในระดับแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขาดเพชรขาดอะไรเนี่ยก็ซื้อแพ็คนี้ได้นะ อันนี้ก็เดียวกันครับ แต่เพียงแค่ลดมาครึ่งหนึ่งครับ อ่า ยี่สิบห้า ทับทิมเท่านั้นนะ ยี่สิบห้า ทับทิมเท่านั้นครับ ก็ ก็ลดมาครึ่งหนึ่งนะ แต่ก็ได้เพชรเยอะนะ ในส่วนสองอันนี้ได้เพชรเยอะนะ สำหรับ สำหรับเพื่อนที่ต้องการเพชรมาใช้จ่ายทำกิจกรรม หรือว่าไป ไปซื้อตั๋วมาสุ่มตัวละครนะ ก็ผมก็แนะนำให้ ให้ ให้ซื้อนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันที่เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนนะครับ ในส่วนนี้นะ อ่า ผัดผมซื้อเห็นจะเห็นผมว่าผมไม่ซื้อบัตรขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบัตรขนาดใหญ่เนี่ยมันเหมือนกับข้ามรถไฟนะครับ แล้วก็ข้ามในส่วนของ อ่า รถไฟนี่นะครับ ผมให้ดูนะ อ่า ในรถไฟถังนะ แล้วก็ในส่วนของการเดินทางนะครับ มันก็สคิปได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าผมอะ รู้สึกว่าตัวผมอะเก่งแล้วนะครับ ผมก็ลงอากาศะตัวเดียวก็ สามารถผ่านไปได้ไกลนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเนี่ยผมซื้อในส่วนของบัตรรายเดือน ห้า ห้าทับทิมเท่านั้นเองครับ ก็คือจะข้ามนะในส่วน พี วี พี ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ทำตามผมก็ได้นะ ก็คือแบบมันก็ประหยัดที่สุดนะ ประหยัดในการ ใช้นะครับ ใช้ทับทิมให้อย่าง ใช้น้อยๆนะ แต่ว่าเราก็เหมือนกับได้สิทธิประโยชน์ที่เราต้องการจริงๆนะครับ ในส่วนของเหตุการณ์นะครับ มันจะมี Daily Deal นะครับ ก็คือทุกๆวันเนี่ยก็จะมีดีลที่ที่น่าสนใจหลายๆอย่างนะครับ เราต้องคอยมาดูตอนที่ Reserve เนี่ย Reserve ก็คือตอน ห้าทุ่มนั่นเองนะของบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของต่างๆเนี่ยมันจะราคาราคาถูกนะ มาถูกค่อนข้างราคาถูกนะครับ มันก็จะวนมาเรื่อยๆนะ มันจะคุ้มกว่าซื้อแบบ ทั่วไปในแพ็คต่างๆนะครับ แล้วก็มี Special Offer นะ Special Offer นี่ก็คือผมก็ข้ามนะ พวกนี้ข้ามหมดนะครับ ผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะแบบ เอ่อ การ ผมว่าการเติมนี่ครับ มันเป็นการที่เราอ่ะเหมือนกับซื้อเวลามากกว่านะครับ ถ้าหากเราอะไรที่เราคิดว่ามัน มันรอได้นะครับ เราก็รอ อะไรที่เราคิดว่ารอไม่ได้เราก็ซื้อไปนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำแพ็คพวกนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ค่าอันนี้ครับ ค่าใช้จ่ายสะสมนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ ที่ต้องการที่จะแบบสะสมถึง หนึ่งพัน นะ ผมก็ ก็ซื้อ ซื้อไปซื้อไปให้หมดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ผมว่ามัน มันก็แล้วแต่นะครับ อย่างผมซื้อไปตัวแข่งสงครามไป สามสิบ นะ ก็ได้เปิดไปแล้วนะ ในส่วนนี้นะครับ ในสาม สามสล็อตนี้นะครับ ชุดเสน่ห์ผมก็ อืม เนี่ยเห็นไหมมันแพงนะ เห็นไหมครับ ถึงเนี่ยเราสามารถหาจากกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้มีในกิจกรรมของแบบคิดเลขนะ ให้ได้ ยี่สิบ นะ ก็ แล้วไอ้นี้ก็หาไม่ยากนะ นะครับ ทำทุกวันนะ ทำทุกวันในส่วนของฝึกอบรมในส่วนของซาเนมินะครับ เราก็ซื้อไปเลยเต็มลิมิตนะ ของผมซื้อได้ สามสิบ ครั้งเนี่ย ผมก็ได้ประมาณ สี่พัน กว่าอันนะ ก็ไม่จำเป็นที่จะซื้อในส่วนนี้นะ เงินก็ยิ่งแล้วใหญ่นะ เงิน เงินก็แบบหาง่ายๆนะ แล้วเพชรเนี่ยก็แค่ หนึ่งหมื่น เพชรเท่านั้นเองครับ ไม่คุ้มมากๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราหาได้จากด่านต่างๆ ด่านในส่วนของ เอ่อ ปราสาท Infinity นะครับ ทุกๆวันนะ ก็จะได้ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ มานะครับ ส่วนคัมภีร์แดงก็นะ ก็เราก็ได้ง่ายๆนะ จากที่ผมบอกไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ข้อเสนอพิเศษก็ผมก็ยังมองว่ายังไม่คุ้มนะที่จะซื้อนะครับ อย่างเช่นเนี้ย ผมว่าใน ในอนาคตนะ ถ้าผม ผมไปดูในเซิร์ฟเวียดนามนะ มันแจกในการปั่นอันดับนะ ในอันดับ สองถึงสามถึงสี่ นี่แหละ ผมไม่แน่ใจมันแจกเลยนะ แจกเลยนะครับ แล้วก็รูนเนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆนะ ต้องการที่จะแบบเก่งกว่าคนอื่นนะ ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ เพราะว่าอันเนี้ย หนึ่งร้อยเนี่ยมันก็ตอนนี้มันหายากอยู่นะ แต่ผมมองว่าสำหรับผมไม่คุ้มมากๆนะ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มแบบมากๆเลยนะ ที่จะต้องมาเสียเงินกับอันนี้นะ ก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อยทับทิมเนี่ยก็เสียไปแล้วนะครับ ก็คือ สามพันห้าร้อย กว่าบาทนะ ผมว่ามองไม่คุ้มนะ มันไม่สามารถทำให้เรานะ เหมือนกับเพิ่ม เพิ่มแบบก้าวกระโดดแบบขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เติมเงินในอย่างต่อเนื่องนะ ผมก็เติมมาแล้วนะ ก็คือ เก้า วันนะ นะวันที่สิบคือวันนี้นะ ผมก็เติมมาตลอดต่อเนื่องนะ อันเนี้ยผมเติมวันละหนึ่งไปหนึ่งทับทิมนะ อันนี้คือการเติมนะ ไม่ใช่การใช้นะ แต่ผมแนะนำนิดนึงครับ เราก็เติมหนึ่งทับทิมทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนครบ สิบห้า วันเราจะได้ของพวกนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ แต่เราก็ต้องดูนะ สำหรับใครที่เพิ่งที่จะมาเติมเนี่ยครับ เราก็มาดูว่า อ้าว อันนี้มันเหลือกี่วันแล้ว เวลายังคงอยู่ผมเหลือ เจ็ด วัน ผมก็ทันใช่ไหม ใน ในการที่จะ ในการที่จะซื้อให้ครบ สิบห้า วันนะ ก็ดูนะ สมมติว่ามันผ่านมาแล้ว สิบ วันแล้วดันไปซื้อนะ มันจะได้แค่ประมาณแค่ หก วันเท่านั้นเองนะเพื่อนๆ มันไม่คุ้มเลยนะครับ อ่า ต่อมาหล่อเลี้ยงนี่ผมไม่แนะนำเลยนะ พวกหล่อเลี้ยงนี่คือแบบกินเงินเป็นอะไร กินเงินมากๆนะ ก็คือตรงนี้ส่วนนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของเติมมีอะไรบ้างอะ มีเติมอัญเชิญใช่ไหม อ่า ในส่วนนี้นะ สปินผมก็เติมมาได้นะ เติมได้นะ ผมไม่ห้ามนะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องมีดวงนิดนึงนะ ในการที่จะเปิดสุ่มในส่วนของแฟชั่นนี้นะครับ อ่า ในผิวเนี้ยผมก็คุ้มนะ คุ้ม คุ้มนะครับ สำหรับ อ่า เจ๊โกะนะ ก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ทับทิมนะ ผมว่าคุ้มนะ ดีกว่าถ้าเพื่อนๆไปเปิดในสปินเนี้ย บางทีอาจจะต้องเสียประมาณ สองร้อย ทับทิมเลยนะ ก็จะเสียเยอะมากๆนะ แต่ถ้าร้อยหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะได้เพชรด้วยนะ แล้วก็ได้ตัวอีกตัวหนึ่งมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นว่าถูกมากๆนะ อันนี้ก็ห้าสิบ ก็ถ้าเพื่อนๆใช้กี่ยูอยู่ก็ ก็ไปซื้อกันได้ แต่ถ้าไม่ใช้ก็ผ่านไปได้เลยนะครับ งั้นเรื่องนักดาบนะมันจะมีแพ็กเกจอยู่นะ แพ็กเกจ แพ็กเกจนี้คือแพ็กเกจนี้ครับ มันจะคล้ายๆกับของนั่นแหละครับ ก็คือนี่ครับ มันจะห้า มันจะซื้อนะครับในแพ็กเกจนี้ครับ ก็จะซื้อ เอ่อ ได้แปดสิบ แปดสิบ ตั๋วนะ ก็คือ เก้าสิบหก ทับทิมนะ ผมว่าไม่คุ้มนะ รอ รอ Daily Deal ดีกว่านะ Daily Deal มันก็จะถูกกว่านะ ถ้าเพื่อนจะซื้อนะครับ ก็นะครับ จริงๆแล้วมันก็น่าจะมีเท่านี้ อ่ะ ปีศาจเหมือนกันผมลืมคิดไปนะ ก็คือปีศาจก็ซื้อได้นะ ซื้อในส่วนนี้มาตีนะ ก็ถ้าเพื่อนๆแบบสร้างความเสียหายเยอะๆนะ ก็ซื้อเอามาเติมในส่วนนี้ได้นะ ส่วนเติมแพ็กเกจตัวท้าทายนะ ถ้าเพื่อนๆเร่งในการที่จะ จะซื้อในร้านค้านะ ก็ท้าทายก็เป็นอะไรที่ซื้อเพิ่มได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะ ก็ผมก็บอกนะในลักษณะของการเติมไหนคุ้มไม่คุ้มนะ เพื่อนๆก็ไปลองดูนะว่าสิ่งที่ผมพูดน่ะโอเคไหมนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเออ ก็มีอะไรที่ ที่ผมพูดมัน มันดีกว่านะ ก็ลองเลือกชมเลือกคิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เป็นผมก็เป็นเหมือนกับให้สาระดูๆให้เพื่อนๆ เพื่อนๆอีก อีกแนวทางนะครับ ก็ลองดูกันครับว่าสิ่งที่ผมแนะนำเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือเปล่าครับผม ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ